พี่น้องผม มาแล้ว ตะเว็นขึ้นพอดี พระคุณเจ้าห้อมกายเนาะพี่น้องนะ ตลาดเช้าโคกกลาง พี่น้องผม มาเริ่มต้นด้วยบ่าวเอ็ด กับงัวบ่าวเอ็ด กับงัวอีหยังล่ะนี่ โอ้ ไอ้บักบก บักบกงัว แนวขั่ว เอ้า จั่งมาว่ากัน เฮาเดินสายก่อน งัวน้อยพี่น้อง งัวน้อยเขาพอตีปีเด้อครับเด้อนี่ เหลือบ่หลายพร้อม เสือนี่น้อย เป็นตาบ่ยั่งพี่น้อง เบิ่งแล้วเป็นตาบ่ยั่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าซี้นเป็นตาบ่ยั่ง กลับมาเป็นตาบ่ยั่ง กลับมาเป็นตาบ่ยั่ง ใหญ่หลายบ่คุณพ่อ โอ้ย มีแต่บักสากมอง บักสากมองชัดๆ เลย ดุกนา หอยจูบ
หอยจูบ สารพัด
โลเท่าไหร่ทางนี่
90
โลละ 90
นี่ 110 บาท
อันนี้ 110 ตัวนั้นก็ดึกเข้าไปน่าจะ 100 กว่า 200 แล้ว มันตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีสลิดแดดเดียว เหยียบไว้ให้เรียบร้อย
บ่ทันได้เหยียบ
แล้วอ๋อ เอาไว้เหยียบเอง แต่ว่าเฮาแผ่ให้แล้ว ปลาเข็ง
ปลาเข็งเนี่ย ปลาคอ
มีปลาคอ ของคุณพ่อเฮ็ดให้แล้ว ฟักดีๆ พี่น้อง คั้นใส่มดแดง เสียบ่าวมี บ่าวมีเรียนมาแล้ว ของหมู่นี่
ลาบปลาตองค่ะ
ลาบปลาตองอีก ศพละ 20 ศพละ 20 ลาบให้เรียบร้อย
เอาแล้วบ่มี
นะ ไป
ไปทางใด ไปน้ำบั้งไฟตะเลิดตะเลย
ไปคุณแม่ มาพี่ โอ้ พี่กับป๋าคือกันเนาะครับ คุณแม่เนาะ พี่กับป๋าคือกัน ปลากุ้มบ่เขาเอิ้นน่ะ โลละ 50 40 50 นี่ล่ะ บ่น่าจะเกินนี้
40 จ้ะ
40 ถืกปานได้ฟรี ไส้ทะลักก็มาพี่น้องผม หมูแม่นุช มื้อนี้เอามาตัวเดียว คันเดาบ่ผิด ฮ้อมสิเบิดแล้วพี่น้อง แม่นุชเอามาตัวเดียว มาแม่นุช บ่มาบ่ได้ ไปยามบ่วงบ่ได้จักตัว ผักขมเน่าอีกแล้ว ซื้อผักขมไว้เมื่อวานถุงหนึ่ง โอ้ ซื้อผักขมนี่บ่เป็นแนวเว้ย
ผมว่าไปซื้อเหียข้างหม้อถ่าได้โจ้
บ่ไหวครับ
มันผิด ผิดสนุออก
มันผิดแนวเนาะครับเนาะ ซื้อผักขมไว้ถ่า ผ่านตาบ่วงซื่อๆ เด้อครับเด้อ คุณคณิดาเฮา บ่ไอ้นี่พ่อหลอดเอ้ย บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เฮาบ่ท้อครับ
เอาบ่ได้บ่
เมื่อวานนี่หนูน้อยสองตัวอยู่เด้ เออ ที่เฮ็ดคลิปโพสใส่ขวดหนูน้อยสองตัวอยู่ หมากัดคาบไว้ตัวหนึ่ง
เป็ดตัวละ 150 ค่ะ
เป็ดตัวละ 150 ถืกปานได้ฟรี
ไปย่าง ไปย่าง
เอา
เขียนบ่ได้ล่ะ เขียน
ปิ้ง ปิ้ง
ปิ้งไปย่าง
ปิ้งพี่น้องผม ตัวละ 150 แต่ว่าบ่ามีคือว่าขั่วกับตุ๋นเลยนี่
แม่นแม่น มันแซ่บเนาะล่ะ ลาบบ่ได้ มันตัวน้อย
เป็ดใต้น้ำ ลองเฮ็ดเป็ดใต้น้ำเบิ่งนี่
นั่นแล้วหนึ่งเนาะ เอ้ย เอาใส่หม้อ
แม่น นึ่งใต้น้ำนี่สุดยอดแน่นอน
ปลาเจียวมา
อันนี้ได้หยัง ได้หยังมาแล้วคุณพ่อ เขาก็มาจอดเป๊ะเลย ป๊าด ไปเฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้อง ป๊าด สอบเท่าไหร่
สอบละ 50
สอบละ 50 เอาไปหมกขาย เอาซื่อๆ ซะ รับต่อแล้วไปหมกขาย แม่น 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 เอาไปหมกขาย
จ้า มีไข่ มีแกงเหล็ก มีปลาจ่อมกุ้งอะแซ่บด้วยลูก
ส้มปลาจ่อม ส้ม โอ้ จ่อมกุ้ง
ใส่ถุงไว้นะ
บ่ทันเอา บ่ทันเอา มื้อนี้บ่ทันเอา ของคุณแม่ก็ยังเป็น
อะไรครับ
ครับ ของคุณแม่ก็ยังเป็นเจ้าคุณเหมือนเดิม คือเก่า ตาฮัก ตาฮักอยู่เด้คุณแม่ก็ได้ <laughs> คุณพ่อ นะ ฟังทางนี่ป่น แกงผักขี้เหล็ก แถมผักกะเดา หมกอีหยังล่ะคุณแม่ หมกหน่อไม้ แจ่ว ซบละ 10 คือเก่าเหมือนเดิม แจ่วปลาแดกนี่ แจ่วปลาแดก คุณพ่อมีหยังแปลกๆ บ่มื้อนี้ ตะเก้าได้ปลาหลงปลาไหลมา
ผู้ใดเนี่ยนะ หน้าตาคนๆ เด้
ครับผม คุณๆ เนาะครับเนาะ
นกเขาชวา นกเขาชวา
ไป หยัง นกเขาชวา
ด้วยที่เอาไปลาบพี่
ลาบกินกับบักแข้ง
กับบักแข้ง
โอ้ นกเขาชวาของลูกพี่ใหญ่ลาว
แน่นอน
สิไปลาบกินกับบักแข้งว่าซั่นพี่น้อง
ใส่แน่
ทายหยังให้พ่อใส่ โอ้ ให้อ้ายลาวบ่ได้นกเขามา
คนอีสานบ่
แม่นครับ แม่นครับ อ้าย ขอบคุณหลายๆ ครับ
เฮียนโตโยน
ครับ หน้าโรงเรียน แม่นครับผม แม่นครับ แม่นครับ
จ้า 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 โอ้ย
ได้การ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ เด้อครับ เด้อ ที่เบิ่งที่แยงกันเนาะครับเนาะ
บอกให้ติดตามอยู่ดิ
แม่นบ่ครับ แม่นบ่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ครับ ไล่พี่หลอก ไล่พี่หลอกนะพี่ภาษาคุณพ่อเอ้ย บ่ได้ไอ้นี่ครับ อ่ะ ขายสิ้น ขายสิ้น จานวู จานวูอีสานสะออน จานวูหนูดับ จานวูตอกเทพ ต้องเข้าไปเบิ่ง คันบ่เข้าไปเบิ่งพี่น้องสิบ่ฮู้ว่าเราเทพส่ำใด บ่ามีก็ยังมักเบิ่งเราสั่นตอกอะ
สุดยอด ขอบคุณ
ครับผม ครับผม เอาหยังอีก
อันนี้
ไข่หลัง จุไข่หลัง
อันนั้น
จุไข่หลังสุดยอดพี่น้องผมมา เบิ่งบ่าวเอกขายสิ้นแล้ว เดี๋ยวเฮาย่างไป
เอาอันนั้น เอาเบิดก็ได้
ให้ผู้อื่นเนี่ยอาจารย์
<laughs>
โอ้ อาจารย์สิดึกผู้เดียวเลย งัวน้อยมื้อนี้มันขายดีอยู่แล้ว งัวน้อย
เอาอันนี้ อันนึง
ขาหลัง ขาลายพร้อม
ไปเอาไปเอาขาลังไป แม่นบ่ ขาลังไปตู้บ่ เอาว่า
เบิ่งบ่าวเอียด เฮามื้อนี้เฮาบ่ต้องเปียงพี่น้อง เฮาสินำก้นจานวูไป นำฮอยจานวูไป จานวูไปไสเฮาสิไปหั่น เส เอาเฮียนจานวูอยู่นี่ เฮ้ย แม่นบ่ โอ้ย เกรงใจ
ต่อไปนะครับ
เกรงใจ เกรงใจ
ขายข้าวนะครับ สำหรับ
เอาไปบักหลายเลย เอาไปบักหลายเลย
11 บาท
แจกกันพี่น้องผมกับเขียงซี้นที่ดีที่สุดในย่านนี้ เฮาต้องนำไป เฮาต้องนำไปกับตลาดบ้านโคกกลางพี่น้องผม ลุ่มแล้ว ลุ่มแล้ว
ลงชื่อนะครับเพื่อจองได้นะครับ
จัดไป
หลังจากที่ตลาดเลิกนะครับ ตลาดนัดเลิกก็สิมี
นะ ร้านผลหมากรากไม้ของคุณพ่อคุณแม่ลาวเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแบบนี้ ปาดสดๆ ปาดสดๆ ขายสดๆ ขายเห็นๆ ของคุณแม่ พ่อใหญ่อันนี้ พ่อใหญ่อันนี้อยู่ไส พ่อใหญ่อันนี้ พ่อใหญ่อันนี้ โอ้ย อยู่เจียงสิว่าหันพ้อกันบ่ได้เถิงบ่ได้ถามได้ไถ่กันเนาะคุณแม่เนาะ มาตีใดครับมื้อนี้
มาตี 4 ตามเคยค่ะ
ตามเคย เคยมาก่อนหมู่ก็ต้องมาก่อนหมู่ เราสิเสียแชมป์ให้ผู้อื่นมาก่อนลาวบ่ได้พี่น้องผม บ่ต้องโกเต้าหู้ต้องมาก่อนหมู่เนาะครับเนาะ ขายออร์แกนิกเฮาก็มาพี่น้อง ขายบ่บาทบ่ไหวแจกนำก็ได้เด้อครับเด้อ คันขายบ่ไหวก็แจกนำครับ
เห็ดสวยๆ เลยจ้า
เห็ดขอนขาวบ่
จ้า สวยนะจ๊ะ
พี่น้องเอ้ย
ทั้งขวบด้วย
แกง
เก็บแล้วก็มา
ใส่ผักติ้ว
ใส่ผักติ้ว
สอบละ 20 สอบละ 50 เพิ่นมีให้ บ่ต้องห่วง
บ่ต้องหม่นป่าหม่น
บ่ต้องหม่นป่าหม่นดง สินำไปอีหลีนะจานวูเด้อ ยินดี ต้องไปพี่น้อง ต้องไปพี่น้องผม สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม นี่แหละบรรยากาศตลาดทางบ้านโคกกลางทุกเช้าวันอาทิตย์พี่น้องผม มาพบมาพ้อกันทุกสัปดาห์พี่น้อง พูดนะ ย่างของคุณพ่อ ย่างงามๆ สวยๆ พี่น้องผม ย่างงามๆ สวยๆ เออ จะไปเฮ็ดจั่งใด อ้าว นี่พี่น้อง
เขามาส่งดิหน่อย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เขามาส่งล่ะ ตาละ 20 หมกละ 20 น้องเอ๋ย เขามาส่ง
ได้บักหลาย 20 บาทได้บักละหมก
มีผักอีตู่พร้อม
ผักอีตู่ก็มีพร้อม มันสิธรรมดาบ่ครับ ชีวิตคันขนาดนี้พี่น้อง
ขายปลาแล้วก็สิมาขายลาบตัว ขายตำบักหุ่งตัว
เออ ลาบงัวนำบ่ อยู่หม่องใดนี่ เอาสิไปเฮ็ด EP ที่ 18 นาโซ ไอ้ย้ายจากหม่องเก่าไปฮอดหม่องใด
บ้านนายกต้อม
อยู่ข้างทางบ่บาด ติดหนทางเลยบ่ โอเค เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปตะลุยร้านลาบ บอกเฉลยไปเลย EP ที่ 18 ไปตะลุยร้านลาบของคุณแม่หยัง คุณแม่สำอาง เจอกันแท้พี่น้อง ตะลุยลานลาบ EP ที่ 18 ไปหาคุณแม่สำอางเฮามื้อนี้ ใส่คุณแม่
เขาละมาจากแท้อี
บ่ ว่าหมก ว่าเป็นหมกหน่อไม้ มันก็คือตวงบ่สุกซั่นเด้ ปลาเฮายังเหมือนเดิมคือเก่าของคุณแม่ 10 บาทเหมือนเดิมคือเก่าอ่ะ 10 บาทอิ่ม หาที่ใดได้จุกๆ พี่น้องผม อ่ะ ต่างคนต่างทายกันสำบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย ตาย มักกะโรนีอยู่ไส มักกะโรนี
มักกะโรนีมาบ่ฮอด
มักกะโรนีมาบ่ฮอด
เออ สั่งแล้ว ผิดบริษัทมาบ่ฮอด สุดเยอะอยู่นะ
ต้องมาซิมมักกะโรนีคุณแม่ ฮะ
กินอย่างอื่นสิ มีเขียว มีหยก มีเหลือง กระแทบตัว หมูแดง
ยังเหมือนเดิมคือเก่า 10 บาท
10 บาท
ต่อไปบ่แน่แล้วอาจสิเหลือ 8 บาท 5 บาทก็ได้เด้พี่น้อง เลยตัวเราเด้อพี่น้องเด้อ
การทอนหาแบงค์
ครับ เลยตัวเราแค่ 10 บาทมันก็โคตรถูกแล้วนั่นนะ
นี่มาม่ามากินดู กินบ่ ผัดหมี่แดงเนี่ย
หมี่แดง เป็นหยังมันคือเป็นสีแดงได้
เอ้า เฮาก็ใส่ผงไอ้นั่นเนาะ ใส่
เป็นสูตร
ซอส
อ๋อ ซอส เป็นสูตร เย็นตาโฟ เป็นซอส อ่ะ มื้อนี้ต้องลอง เอาอันนี้เป็นหยัง ผัดหมี่บ่นี่
อันนี้ผัดหมี่โคราช อันนี้ผัดไทย
ฮะ
ผัดมาม่า
เป็นผัดไทยบ่
ผัดไทย
อ่ะ เอาตัวนี้
ผัดไทย ตัวหนึ่ง เส้นหมี่โคราช
แล้วก็อะไรเนี่ย เป็นหมี่หยก อันนี้มาม่าเหมือนกันแต่คนละเส้นแม่นบ่
อันนี้
10 บาทเลย
อันนี้หมี่หยก อันนี้หมี่เหลืองเนี่ย ตระกูลเดียวกัน
เอาสองอันนี้
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
20 บาทได้สองอย่างสองกล่อง โคตรถูกเลยพี่น้องผม เดี๋ยวผมย่างมาเอา
จ้ะ
โอ้ย บักหอย บักหอยกับปู พูน ต้มสุกแล้วบ่ บักหอยหยังนี่ โอ้ นึกว่าหอยบักตะตะอีหยังนั่น อยากได้ตัวนั้นแฮง อู้ ย่างใหม่ๆ พี่น้องผม เบิ่งตะเคียงเคียง เบิ่งเคียงเคียง ย่างใหม่ๆ เนาะอ้ายเนาะ ก้อนเท่าใดล่ะอ้ายเอ้ย ข้อหนึ่ง
ก้อนละ 2 บาทครับ
ข้อละ 2 บาท มีเงิน 20 บาทได้เป็น 10 ข้อ อิ่มพุ้นแล้วกันเรื่องตามจริงพี่น้อง ข้าวมันไก่ โอ้ย บั้งข้าวหลามแล้วบั้งทอแขน
ข้าวหลามใหญ่
ข้าวก่ำบ่
ข้าวก่ำข้าวขาวก็มีจ้า
ข้าวก่ำข้าวขาวก็มีพี่น้องผม เขียดน้อย เขียดเจ้าหน้าเต้น ดอกแดกดอกแดก ตลาดผักคุณแม่มีฮอดแมงขี้เต่ามื้อนี้นะ ว้าว ไปเฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้อง ไปเฮ็ดจั่งใดเอา แมงขี้เต่าคุณแม่ก่อน 20 บาท เอาถุงหนึ่งอยู่ดอกคุณแม่ครับ เพราะของแปลกแนวนี้บ่เอาก็คือสิบ่ได้ ใส่ถุงไว้เลยครับ บักเขือคืน
ใส่ส้มปลาจ่อม
แม่นครับ บักเขือคืนใส่ส้มปลาจ่อม เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง เอา ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม พ้อกันทุกสัปดาห์อยู่ที่บ้านโคกกลาง ทุกเช้าวันอาทิตย์พี่น้อง เจอกัน ตลาดอีสาน อีสาน